เอาไหมโอซิมเฮนผีส่งรัฐบูทอยลุนบวก 35 ล้านปอนด์แลกตัวแมนยูไนเต็ดเตรียมที่จะส่งรัชมุทฮอยลุนตัวที่อานิโนคอนเต้ครับกุนซือนาโปลีเนี่ยอยากได้อยู่พอดีเนี่ยเอาไปเลยแล้วบวกเงินกับอีก 35 ล้านปอนด์จริงๆมันน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 33 แหละถึง 35 นะครับถ้าตีเป็นเงินยูโรก็ประมาณ 40 ล้านยูโรอาจตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยง่ายดี 35 ล้านบวกฮอยลุนครับแลกโอซิมเฮนครับเพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยแตกหักกับนาโปลีไปแล้วยังไงเขาขายแน่ๆอยู่แล้วครับแต่ว่าการที่เขาจะปล่อยเนี่ยเขาก็ต้องปล่อยตัวเพื่อที่จะได้ใครกลับมาแทนนะนั่นคือกองหน้าซึ่งโอเคฮอยลุนตอนนี้ของเรามันก็โชว์ฟอร์มดีแหละแต่ไม่รู้จะดีไปถึงไหนบวกกับเราเองก็อยากได้กองหน้าที่มีประสบการณ์ตัวที่เป็นมือปืนตัวที่เป็นแบบว่าเป็นเพชฌฆาตมือสังหารตัวแบบผลิตสกอร์ให้กับทีมอ่ะอย่างรัฐมุนฮอยลุนเนี่ยน้องมันยังเป็นนักเตะที่ยังต้องขัดเกลายังต้องเจียในต้องปั้นเก็บเวลอยู่ยังไม่เหมาะที่เป็นตัวยืนจริงๆถ้าจะอยู่ก็อาจจะเหมาะเป็นตัว backup อยู่ดีเพราะว่าฤดูกาลหน้าแมนยูจะต้องหากองหน้าที่เป็นตัวยืนเป็นตัวยิงอ่ะมาแล้วมันก็พูดยากเพราะว่าแมนยูเต็ดเองตอนนี้ฮอยลุนเองฟอร์มมันก็เริ่มดีถูกไหมฮอยลุนโชว์ฟอร์มได้ดีพาทีมได้แชมป์ยูโรป้านะยิงกระจุยเลยต่อจากนี้เครื่องติดแล้วยิงกระจุยเลยก็เป็นไปได้ที่อาจจะได้อยู่ต่อแล้วอาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะแบบเฮ้ยกูขอเป็นแบบว่าจ่ายเงิน pure ๆได้ไหมโอซิมเฮนอ่ะอยากเก็บฮอยลุนไว้เป็น backup โอซิมเฮนอีกทีอ่ะก็ได้ไม่รู้แต่อาจจะต้องจ่ายเงินสูงหน่อยซึ่งแมนยูก็ไม่ได้อยากจ่ายสูงไงเพราะแมนยูก็อยากจะเจียดเงินไปซื้อตำแหน่งอื่นอย่างมิดฟิลด์อย่างวิงแบ็กนะอย่างตำแหน่ง playmaker ถูกไหมซึ่งแน่นอนฮอยลุนเองข้อเสียเนี่ยข้อเสียมันมีคือตรงที่มันน้องมันเจ็บบ่อยอยู่นิดนึงถ้าน้องมันกลับมายิงตีระเบิดนี่มันก็ตัดสินใจยากนะอันนี้ผมให้ทุกคนตัดสินใจนะเพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยก่อนที่เขาจะย้ายไปยืมตัวทีมนั้นทีมนี้เนี่ยล่าสุดยืมตัวอยู่กาลาตาสลายเนี่ยเขามีปัญหากับประธานสโมสรเขามีปัญหากับโค้ชถูกไหมตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่ากังวลบวกกับพฤติกรรมเป็นสายปาร์ตี้เป็นสายแฟชั่นนะครับชอบเที่ยวกลางคืนซึ่งตรงนี้เราพยายามกำจัดนักเตะสไตล์นี้ออกหมดแล้วและแรชฟอร์ดกับซานโชเนี่ยเราปล่อย2ตัวนี้ล่าสุดไปแล้วและตอนนี้ถ้าเราจะเอาโอซิมเฮนกลับมาเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งแก้ไขเรื่องนี้ด้วยซึ่งแม่งก็ต้องชัดเจนมากๆว่าแบบเฮ้ยถ้ามึงย้ายมาอยู่ทีมกูเรื่องตรงนี้มึงต้องไม่มีนะเข้าใจปะซึ่งโอซิมเฮนมันอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้หมายถึงว่าอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมก็ได้ไงแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไหมเพราะนิสัยมันก็คงแก้กันยากอะนะแต่ละคนอะพอโอเคตอนแรกเซเย่บอกโอ้เขาจะเปลี่ยนแต่พอเซ็นสัญญาไปแล้วอะไรไปแล้วถ้ามันไม่เปลี่ยนล่ะวุ่นวายเลยนะ นะครับผมฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่พูดยากเหมือนกันมันมีความน่ากังวลเหมือนเรื่องปาร์ตี้นี่แหละแฟชั่นนี่แหละผมกลัวเรื่องนี้ใจก็ไม่อยากได้เท่าไหร่เพราะว่าแม่งถ้ามาแล้วแม่งเหมือนป็อกบาร์ล่ะเหมือนลินการ์ดเหมือนซานโชเหมือนแรชฟอร์ดอะทำไงอะโอ้วุ่นวายเลยนะเข้าใจไหมมันกลายเป็นเอาปัญหามาให้โค้ชอะมานั่งแก้เรื่องอะไรพวกนี้ไร้สาระมากเลยแทนที่โค้ชจะต้องมานั่งโฟกัสเรื่องฟุตบอลในสนามถามทุกๆคนว่าทุกคนอยากได้กันหรือเปล่าถ้าอยากได้ในราคาที่35 ล้านแล้วก็บวกฮอยลุนเนี่ยไปให้นาโปลีครับถ้าใครอยากได้กด1ครับใครไม่อยากได้กด2ครับอ่ะโหวตมาโหวตมาฮะอ่ะถ้าใครยังไงก็ได้กด3
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 7,999 บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึง31มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ